ต้นที่สองนะครับจะวางนะครับของเจ้าศรเพชรเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังคึกกำลังห้าวเลยนะครับถ่ายขนเสร็จนะครับ นะครับเจ้าศรเพชรนะครับ นี่ครับ ก็เฉลยก็น่าจะร้อยกว่าครับศรเพชรนะครับร้อยกว่าตัวครับ ผมก็ไม่ได้นับนะมันเยอะนะครับนกผมนกต่อผมหลายตัวนะครับ มันเยอะนะครับผมก็เลยไม่นับก็คร่าวๆนะครับ ร้อยแล้วครับ เสียงก็เสียงเจ้าศรเพชรก็จะมีอยู่ในคลิปเสียงของผมนะครับ นี่นะครับผมทำคลิปเสียงเนี่ยนะครับเจ้าศรเพชรนะครับ นกเสียงดีนะครับ เดี๋ยวไปลองกันครับผม ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ แถวนี้ไม่ได้ยินเสียงแต่ลองวางสุ่มๆดูนะครับ สุ่มๆดูว่า มีนกหรือเปล่านะครับ ไปครับ ศรเพชรขันขึ้นประมาณ ขันด่วนประมาณ สามสี่คำนะครับ ก็ได้ยินเสียงขู่นะครับ มองไปเห็น ขยับโดดโดดโดด ขึ้นเหยียบนะครับ มาดูตัวครับ เตรียมที่สองของเจ้าศรเพชรวันนี้ครับ โอ้ตัวนี้ เข้ามาแบบเงียบๆนะ ไม่ขันไม่ขู่นะครับโดดเข้าใส่เลยนะ เข้า ขันไม่กี่คำ ต่อขันไม่กี่คำ ถึงต้นเลยนะผม นี่ดูว่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะ ลุ้นกันครับแต่ว่าสอตานี่ มาทางตัวผู้นะครับ สอตามาทางตัวผู้นะครับ ตะเกียบก็แข็งครับตะเกียบแข็งคิดนะครับ อืมก็ว่าตัวผู้นะผม ที่ทำไมไม่ขันครับแปลกเหมือนกันครับ นกแข้งก็ยังใหญ่นะครับ นกแข้งยังใหญ่นะครับ โสตาก็ตรงตานะปาก ตะเกียบก็แข็งครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับผมเดี๋ยวขอดูรูตูดหน่อย รูตูดก็เล็กๆนะครับ ไม่น่าจะเป็นตัวเมียตัวผู้แน่นอนครับ แต่ทำไมไม่ขันครับ ไปดูตัวใกล้ๆครับ นะดูนะครับ เนี่ยดูโสตานะครับ ดูแข้งนะครับ นี่นะครับแข้งใหญ่ๆเลยนะครับ งงเลยผม มาแบบไม่ขันครับ นี่ครับ มาแบบไม่ขันดู ลายสร้อยคอนะครับ ดูลายสร้อยคอนะครับ นี่ครับ ลายสร้อยคอสวยเลยครับ ไม่ไม่ขันครับ ดูพเนียดจานดินครับพเนียดจานดินทำให้นะครับดูติด เบามากนะติดฝั่งนึงแล้วอีกฝั่งนึงยังยังไม่ลั่นเลยนะครับ นี่นะครับ เบาเบาเบาจริงครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็ลั่นแล้ว แต่ทำระบบ ดีมาก จานดินทำระบบได้ดีมากครับไม่ไม่ไม่ลั่นครับ ติดฝั่งนึงแล้วอีกฝั่งไม่ลั่นนะ เก็บไปชำดูครับ เก็บไปชำดูนะว่า ขึ้นเร็วไหมป่านี้ครับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาแถวแถวบ้าน เสียแดงนะครับ บ้านเสียแดง ทีมงานเดียวกันครับ ทีมงานไก่ชนครับเสียแดง ใส่อยากใส่ ถุงยาครับดิ้นครับ ตรงนี้ครับ เรียบร้อยแต้มสองครับ ศรเพชร